สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สอบถามเข้ามาบอกว่าอยากตัดผ้าถุงนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ เรียกว่าผ้าถุงป้ายปิด ผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่สามารถเห็นขาด้านในได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าถุงรุ่นนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เคยใส่ผ้าถุงเลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะที่เวลานั่งเนาะกลัวแบบว่ากลัวมันโป๊กลัวโป๊หรือว่ากลัวผ้าถุงนะเปิดใช่ไหมคุณลูกค้าคะแนะนำให้ตัดเป็นรุ่นนี้ได้นะคะ คุณลูกค้านะอยู่ที่การเลือกใช้ผ้าด้วยนะ คุณลูกค้าขาทางร้านก็จะแนะนำให้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ นุ่มใส่รอบเอว 30 ค่ะ สะโพก 40 ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง 37 นิ้วสำหรับนะคะผ้าไทยทอเครื่องแต่ถ้าเป็นผ้าไทยทอมือ ความยาวสุดผ้าจะได้อยู่ที่ 36 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ แจ้งรายละเอียดตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างหมายเหตุกันไว้เลยคุณลูกค้าขานุ่มถนัดมือขวาเขียนหนังสือมือขวาเนาะผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเพราะว่ามันจะอยู่ฝั่งตรงข้าม ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าถนัดมือซ้ายหรือว่าเขียนหนังสือมือซ้ายนะคะผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งขวามือ คุณลูกค้าขาจะอยู่ฝั่งตรงข้าม คุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะหมายเหตุแจ้งกับแอดมินตรงนี้ไว้ได้เลย คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย กับงานผ้าไทยสวยๆ วันนี้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชอบสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามานะ